สวัสดีค่ะ สัปดาห์นี้เด็กๆเรียนรู้หน่วยวันแม่แห่งชาตินะคะ กิจกรรมนี้เป็นหนึ่งกิจกรรม ในหน่วยวันแม่แห่งชาติ คือการทำพวงมาลัย เพื่อให้เด็กๆได้นำไปไหว้คุณแม่นะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ คุณครูสาธิตวิธีการทำพวงมาลัยจากลวดกำมะหยี่ค่ะ คุณครูทำให้เด็กๆดูเป็นตัวอย่างนะคะ และจะให้เด็กๆได้ลงมือทำด้วยตนเองค่ะ เมื่อเด็กๆได้ดูตัวอย่างจากที่คุณครูสาธิตให้ดูนะคะ เด็กๆก็ได้ลงมือทำด้วยตนเองค่ะ ในกิจกรรมนี้นะคะ ส่งเสริมพัฒนาการทั้ง 4 ด้านให้กับเด็กๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นด้านร่างกายนะคะ เด็กๆได้ใช้กล้ามเนื้อมัดเล็ก กล้ามเนื้อมัดใหญ่นะคะ ในการพันลวดกำมะหยี่ค่ะ ทางด้านอารมณ์นะคะ เด็กๆมีความสุข และมีความตั้งใจนะคะ ที่จะทำพวงมาลัยเพื่อนำไปไหว้คุณแม่ค่ะ ทางด้านสังคมนะคะ เด็กๆมีทักษะ ของการทำกิจกรรมร่วมกับผู้อื่นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการช่วยเหลือกันนะคะ รวมถึง การ ช่วยกันเก็บวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ หลังจากทำกิจกรรมค่ะ มีการเลือกสิ่งของ มีการเข้าแถวตามลำดับคิวนะคะ ทางด้านสติปัญญาเด็กๆก็ได้ดู จากที่คุณครูสาธิตนะคะ และได้ทดลองทำด้วยตนเองค่ะ รู้จักแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ รวมถึง ได้ศึกษาวิธีการทำ และนำมา ปฏิบัติด้วยตนเองค่ะ ในกิจกรรมนี้นะคะ เด็กๆมีความภาคภูมิใจในตนเองค่ะ คือการได้ทำพวงมาลัย เพื่อนำไปไหว้คุณแม่นะคะ